ทักทายสบายดีพี่น้อง FC จากฝั่งไทยและฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเด้อพี่น้อง วันนี้ก็เข้ามาพบพ้อกับช่องบ่าวโตดเช่นเคยพี่น้อง
ด้วยมันคมนั้น
วันนี้อ้ายๆสุเพิ่นได้พากัน คั่วปลาไว้เนาะพี่น้องเนาะ
เอากันยัง
คั่วปลาไว้ขึ้นเฮือนมื้ออื่นนี่แหละพี่น้อง
ใส่นี่ใส่ขี้มั้ง แซ่บไหม
โอ้ สั่งลี่เอาอยู่ไสนี่ปลานี่
เชฟเพ็ญ Channel ไปซื้อเอาอื่นเลย
โอ้
อยู่ เทิงข้างบนพี่น้องใกล้ๆกับ
ซื้อ ข้างบนบ่
ริมโขง
ซื้ออยู่แถวบ้านกับอยู่นี่ตัวใดถูกกว่ากัน
ซูซีกันฮะ
ซูซีบ่
เขาแบบที่เนาะ
ซูซีกันพี่น้อง
เขาแบบที่
เอาได้เป็น
เท่าไรนี่จักโตนี่
1 บาทนะ
จักโตก็ซื้อนี่ โอ้หลายเด้อพี่น้อง 2 4 6 8 10 12 14 ซื้อจักโลก่อนไอ้เพิ่น
อ๋อนะเอฟ เพื่อน
7 โลพี่น้อง
7 โลบ่โอ้โลเท่าไรฮะ
เพราะว่าบ่อยากกินสัตว์ใหญ่พี่น้องเลย ต้อง อันนั้นเนาะ
โลเท่าไรก่อนนี่
เจ้าเห็ดกิน
โลหนึ่งก็ประมาณ
100 กว่าบาทเลยนะ 100
26,000
26,000
80 บาท
80 บาทเนาะ
เป็นเรื่องขาว
เป็นปลากำ
มีแต่เมนูเดียวที่เนาะขึ้นเฮือนนี่เนาะ เมนูปลาก็พอเลยเนาะ
ปลา
ไก่เป็ด
กินสัตว์
โอ้ยังมีเป็ดมีปลาอยู่ยังมีไก่อยู่บ่นี่ ยังมีเป็ดยังมีไก่อยู่ด้วยพี่น้อง
โตละโตได้ไก่ควันมีอยู่แล้ว
เฮ็ดได้ไดฮะ
แล้วแต่ สถานทิพย์ ไอ้น้อง
โอ้ยนึกว่านักว่าได้
เพื่อนฝูงมาหลายคน พาเข้ามาหลายพา
นึกว่ามันนัก
กินกันเอง แต่พระทิพย์เข้าใหญ่เนี่ยเป็นของครูบาอาจารย์เนี่ย บ่ได้ได้อันนี้ พระทิพย์ใหญ่ พระใหญ่ๆแหละพระเดียว แต่สิ่งนี้ขาดบ่ได้
แม่นความเอาเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นว่ามีเหตุผลเนาะ
แต่ว่า ไอ้น้องลูกหลาน เขาต้องกินหลายพา มีหยังหมูเห็ดเป็ดไก่กะไก่ตัวหนึ่งเป็ดตัวหนึ่งก็ เสียสละกันกิน มื้อยำทำดีนะ
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งกันต่อพี่น้องเอาสิเฮ็ดเมนูหยังเนี่ยเพิ่น
ปลาซิลาบกับก้อย
ลาบบ่โอ้ลาบกับก้อยเนาะ
อันนั้น ก้อย
ก้อยเนาะ
ตัวใหญ่บ่อันนี้นะ
ก้อย
อันตัวใหญ่บ่ปลาตัวนี้นะ
ใหญ่แล้ว
กินบ่สนเนาะ
ปลาตัวใหญ่บ่
เพราะมันสมัครก้อยเลย
ใหญ่เนาะอ้าว
ก้อยเอาเนาะ เมนูกินง่ายๆพี่น้อง
มาถั่วเอาถั่วมาเอาใส่
ก็สังลี่ก็ได้เอิ้นหมดทุกคนเลยเนาะเอิ้นเลยบ่ เอิ้นนะมื้ออื่นบ่เพิ่นมาเนาะ สิมาทันบ่ถ้าว่าแต่7 โมงนี่
มาทันมาลำหลัง
เอานำหลังเนาะ ผูกแขนก่อนพี่น้อง
ได้เรือผมลงแห้งเอาหยวกขึ้นไปกดลง
เพิ่นก็เฮ็ดแล้วเลยเนาะพี่น้องเนาะวางผลิตน้ำ อืม
อ๋อบีมันส่งมา ดีมัน ลงลาย
บีปลามันบ่คมบ่ไอ้เพิ่นเบิ่งคือบีหลายอีหลีนี่
ผม
ฮะ
ผม
คมเลยบ่ปลานี่ ปลาพี่น้องเบิ่ง ยันคมเลยบัดนี้
ลอง
เด็กน้อยกินได้บ่ไอ้เพิ่นบัดนี้
มือก๊อก
ขมเลย อืม โอ้ เขียวคักอีหลีนี่บีบ่ฮะ ปลาพี่น้อง บีปลา อืม เบิ่งคือฝนสิตกอีกเนาะมื้อนี้
ก็ผ่าลายเลยต้องใช้เฮ็ดออกเลย
ระวังนั่นแหละ เฮ็ดมีละยันออกอยู่
เฮ็ดละงอเฮ็ดละโง่
ดอกกระเจียวนะสิอ๋อ
ฮะ เนาะ
อืม
เฮ็ดปวกเนาะ
บรรยากาศพี่น้องรอบๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งคุณแม่เราพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังกันเนาะ อืม เพิ่นได้ซ้อมผักไว้พี่น้อง
เห็นเลย
เฮ็ดหยังแม่
โอ้ยซ่อมผักบัวลูกเมี่ยนเพื่อ นะสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนาะแม่ซีก็ได้มาเฮือนสร้างลี่แล้ววันนี้แล้วก็มาปอกหน่อมาอันปอกผักบัวเมี่ยน ซอยลูกหั่นแหละ เพิ่นสิขึ้นเฮือนว่ามื้ออื่นนี่ต้นเช้า
อืม ผมเพิ่นก็ได้ย้อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องผมเพิ่นเนาะ
ยอมแล้วพี่น้องเลย
ว้าสวยเลยพี่น้องเอ้ย
สวยบ่ ยอมแล้วเนาะ เบาโตอัน
ยันบ่สวยพี่น้องเอ้ย <laughs>
เบาโตพาไปย้อม
อืม
น้ำเวียด ทำย้อมน้ำเวียดแต่มือยังบ่ได้ย้อม
อืม
<laughs> เพิ่นพาไปย้อมพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดผักบัวไว้บ่แม่
ผักบัวจีกเมียนลูก
โอ้เอามาใช้แม่ซื้อมาตลาดบ่
บ่เอาน้ำมันอา
อาเพิ่นให้บ่
ตูนเพิ่นให้แล้วก็เฮาก็มาลอก
อืม พี่น้องให้พี่น้อง
เมี่ยนเพื่อว่าซอยลังเถื่อก็ลาบป้าบ่ เถื่อก็ก้อยป้าบ่หั่นนะ
มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
งามเด้
งามงามงามแม่เอ้ย
เอาต้องมาจีกเมี่ยนได้เป็นระดับเมี่ยนเพราะว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นเฮ็ดกินไปจับใจโลด
แม่นความได้แม่เนาะ
มันสบาย มาจีกผักบัวอีกบ่ได้ได้ลูก
แม่นแม่น
เฮาบ่มีเวียกเฮาต้องเฮ็ดตัวนี้พายเบานี่ไปก่อน
แม่นแหละ
ก็ต้มก็ห่อแล้วเลยเด้
จักหน่อยไฟบ่ได้ไฟดับนี่เฮ็ดยากเด้อจักหน่อย
โอ้ยบ่มีไผอีกพี่น้องยุ่งเลยมื้อนี้
จักหน่อยไฟบ่มาเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่นี่บ่มีไฟฟ้าเนาะ
บ่มาแล้วบ่มีไผ
จักหน่อยมืดจักหน่อยนี่โอ้ย
แล้วโลด
ยากพี่น้องแล้วเลยบัดนี้
แล้ว
เฮ็ดหยังบ่ได้เลย
อุกแล้วพี่น้องอุกน้ำไผ่กับปานนี้เฮือนสร้างลี่ยังบ่มีไผโอ้ยอยากสิเฮ็ดในใดใส่ตะเกียงหั่นแหละในใดก็ได้
แม่นมีแต่นอนเนาะ สู้ไปเนาะ
แฮว สู้ไปนี่แหละพี่น้อง อยู่ไปก่อน
แม่เพิ่นพี่น้อง พ่อเพิ่นก็วันนี้ก็ซอยกัน เฮ็ดโต๊ะตั้งนี่แหละพี่น้อง
ช่วยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งพี่น้องอย่ามันคำเจ้านี่กำลังเพิ่นเซาะปลา
กำลังเสาะปลาแล้วแม่เนาะ
เซาะเก็ดปลาเมี่ยนพี่น้อง แล้วก็สิไปขอผากตู้เพิ่นตู้ก็บ่มี
ตู้อาเนาะอาเลมีอยู่ในตู้เรา
มีบ่
มีอยู่ได้
มีกับผากเพิ่นน่ะแล้ว
มีตู้แช่อยู่ เห็นมีตู้แช่อยู่พี่น้องเลย
มันมีตู้แช่แล้วขอแช่น้ำเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ระบบเป็นตาเลย
เหี่ยวแล้วเนาะมื้ออื่นฮ้อน
เหี่ยวมาแล้วเน่าแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นบ้าน
บรรยากาศรอบๆพี่น้องเลย อากาศไม่น่าอยู่เลยพี่น้อง เงียบสงบดี ห่างไกลโควิดห่างไกลมลพิษ สวยกันคนละไม้คนละมือเราไปแล้วเนาะ
สบายดีจ้า
อ๋อพี่น้องไปใช้นี่
คิดว่าเอาน้ำเขาอันท้องน้ำ
โอ้
หาไม่ค้างอยู่
บรรยากาศแรงๆพี่น้องเอ้ยก็ซอยกันคนละไม้คนละมือ อันนี้ก็แม่นไว้ใส่ตอนขึ้นเฮือนเพิ่น ไว้ใส่ตอนขึ้นเฮือนเพิ่นพี่น้อง เป็นยอดของ ต้นกล้วยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ต้นอ้อย พี่น้องเอามาเบิ่งเขากันเนาะพี่น้องเพิ่นหนึ่งไว้โอ้ เขาเนาะ หนึ่งเขาพี่น้องเอ้ย งามๆเนาะ กินยำแรงพี่น้อง บรรยากาศรอบๆพี่น้องเอ้ย ป้าหยาเพิ่นเนาะอุ้มตลอดเลยเนาะ ข้าพี่นางหนึ่งมานี่อุ้มตลอดเลยว่ะ
หลาน
ไม่เป็นหยังดอก
หลานหลาย
ป้าขาลานเพิ่นมานี่เพิ่นอุ้มตลอดเลยเด้อพี่น้องเนาะ น้องวิวน้องวิว
อุ้มหลาน นั่งกินดาวิว
กินดาวิว
ก้นหู้
เพิ่นฮู้บ่ได้ให้เนาะพี่มีเวียกเนาะ
บ่คือกันแหละกับนางอัน
มาพี่แล้วบ่ได้ให้เด้อพี่น้องเอ้ย
ควันเข่าหั่นอันนั้นก็บ่ให้
คือกันกับคนเขาเนาะ
ควันเข่าผัดคึม อันนี้ผัดบ่คึมได้อันนี้ได้
ลื่นกันดำเดือนเลยเนาะมีเวียกเนาะ
แม่นเดือนกันดำเดือน เนาะ
อ้วนๆเนาะจักโลไม่เบียงก้าว่าจะโลนี่
อันนี้บ่
แม่นแหละ
ไม่ มันก็ ตะได มุงได้บ่มุง ฮอดบ่7-8 โลบ่
ว่า 7-8 โลเนาะ
แม่กะเบิ่งเนาะลูกเนาะ
หน้าแพ้ไปตาแพงอะไรพี่น้องเอ้ย มาตรวจมากกันยังบ่ได้จับจักเถื่อได้นี่
ให้ยืมส่งพักเขาก่อน
เออ 7-8 โล
พี่น้องบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย ก็เงียบสงบเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อแต่ว่าสังลีอยู่กับบ่าวโตดบางเทื่อก็สิมาอยู่นำเพิ่นจัก 2-3 มื้อแหละพี่น้อง ถ้าเพิ่นอยู่นานเนาะบ่าวโตดก็สิแวะมาแล้วก็มาอยู่ลิ้นนำเพิ่นนี่แหละเงียบดีแล้วพี่น้อง คืออยู่บ้านวุ่นวายพี่น้องเอ้ย มีแต่เสียงเนาะ บางเทื่อลงคลิปไปยันติดลิขสิทธิ์นะพี่น้อง เพิ่นใส่เสียงเพลงใส่เสียงดนตรี โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปบ่าวโตดกะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาถ่าย FC ได้ดูนำกันพี่น้องเนาะ ช่างลี้ ครอบครัวเพิ่น พ่อแม่พี่น้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย ครอบครัวบ่าวโตดนี่แหละ แนวใดก็ขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโตดเซโน Channel หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ผู้ติดตาม 1,500 แล้วพี่น้อง กะอีกบ่โดนก็สิฮอด 2,000 พี่น้อง แนวใดก็ฝากติดตามแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้เข้ามาใหม่ย่านบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้อง สบายดี